ขอไปที่ตุรกีเล็กน้อยนะครับ อัปเดตล่าสุดก็ ค่อนข้างหนักนะ พบผู้เสียชีวิตตอนนี้ confirm ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ตัวเลขน่าจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะ น่าจะไปแตะเลขห้าในไม่ช้า เพราะว่ายังค้น ค้นหากันยังไม่จบเลยนะครับ ก็ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มริบหรี่แล้ว มันหลายวันแล้วนะฮะ ถ้ายังติดอยู่ในซากปรักหักพังและหนาวแบบนั้น ไม่ได้กินอะไรด้วยเนี่ย มันจะเริ่มมีคน อยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ นี่ก็ ช่วย ช่วยมาได้บ้างนะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่ต้องไปไกลมากๆนะครับ อ่ะ มาดูที่ New York Times นิดหน่อยนะครับ Flying Object นะครับ could turn to be harmless ยู เอส เอ นะครับ ก็หลังจากที่เราทราบ เรื่องของไอ้วัตถุต้องสงสัยเนี่ย ยู เอฟ โอ เนี่ย Unidentified Objects เนี่ย บินอยู่เหนือน่านฟ้านะครับของอเมริกาเนี่ย นอกเหนือจากบอลลูนแล้วเนี่ย มันมีอีก สาม ชิ้นนะที่ยิงตุ้มตุ้มตุ้มนะ ยิงทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไปเก็บซากมา ตอนนี้เนี่ยหน่วยสืบสวนสอบสวนเนี่ยออกมารายงานนะ บอกว่าไม่ค้นพบหลักฐานที่มีความเชื่อมโยง ไปยังจีนนะ ไปยังจีน คือไอ้สามชิ้นที่เหลือเนี่ยที่ยิงเนี่ย ไม่คิด ไม่ ไม่พบว่าหลักฐานอันไหนมันจะบ่งบอกนี่คือจีนส่งมานะครับ คือยังไม่พบนะ เพราะฉะนั้น ยู เอส ก็เลยตอบว่ามันอาจจะเป็นแค่วัตถุที่มัน มันลอยมาแล้วก็ไม่ <laughs> ดูมันวัตถุอะไรไม่บอกวะ <laughs> พูดอย่างเงี้ยแล้วมันน่าสงสัยนะ เออ แล้วลอยมาแล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรนะ ก็คือประมาณช่างมันเถอะนะ ลืมลืมมันไป แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ว่าก็อ่ะตามนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ประกาศล่าสุดนะ แล้ว New York Times ก็เล่นข่าวนะ เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง อืม ก็อ่ะเอามาฝากกันแล้วกันสำหรับไอ้วัตถุต้องสงสัยเนี่ย มาดูต่อนะครับ เหมือนบอลลูนจบเนี่ย แต่ทุกอย่างจะไม่จบนะครับ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นผมมองว่าข่าวบอลลูนหรือว่าไอ้สถานการณ์หลังจากนี้เนี่ย จะเป็นช่วงพลิกโฉมนะ เอ่อ ของ Southeast Asia ของเรานะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากอ่ะดูจากรายงานข่าวได้เลยนะฮะ Chinese spy balloon tensions are drifting into politics and supply chain นะตอนนี้ผลกระทบจากไอ้บอลลูน บอลลูนจบนะฮะ แต่การเมืองไม่จบ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นอน ระหว่างอเมริกากับจีน สอง คือสิ่งที่จะตามมาคือเรื่อง supply chain เริ่มมีผลแล้วนะครับ ตอนนี้อเมริกาเนี่ยเริ่มมีการสั่งมาตรการแบนต่างๆนะครับ zero tax นะครับ ก็ไอ้พวก tax ต่างๆ ภาษีต่างๆ ก็ตั้งกำแพงไม่เหมือนเดิมนะฮะ ตั้งแต่สมัยทรัมป์แล้วนะ ไบเดนก็ continue ต่อ แล้วก็ไม่ ไม่ลดลาวาศอกเลยนะครับ แล้วก็คิดว่า เอ่อจะเป็นแรงผลักดันนะทำให้เขาเรียกว่าอะไรเดียสุดท้าย Chinese manufacturing เนี่ยย้ายประเทศกันนะเราเห็นการย้ายประเทศเนี่ยมาเยอะนะแล้วก็ตอนนี้นักลงทุนจีนนิยมย้ายไปแถวแถวเวียดนามนะยอมรับเลยว่าเวียดนามเนี่ยมี เอฟ ดี เอ เยอะมากนะครับการการส่งออกจากเวียดนามไปยุโรปหรือไปอเมริกาค่อนข้างได้เปรียบกว่าไทยเยอะนะฮะผมเองเนี่ยก็พยายามรณรงค์ให้มันมี เอฟ ดี เอ เยอะๆนะแต่มันก็ยังไม่ค่อยมีนะประเทศไทยยังค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องการส่งออกนะครับอยากรณรงค์ให้มันมีเลย <laughs> บ่นไปได้ไหม <laughs> เอออยากให้ภาครัฐทำ เอฟ ดี เอ เยอะๆกว่านี้นะแล้วก็ช่วยเจรจาพวกแบบ เอฟ ดี เอ ที่เราได้เปรียบบ้างนะพวกแบบ zero percent tax อะไรบ้าบออะไรเนี้ยให้มันมาบ้างอ่ะไม่งั้นเนี่ยผู้ประกอบการเหนื่อยนะผู้ประกอบการเหนื่อยแล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยก็ไม่มาไทยนะเพราะไม่มาไทยเงินก็ไม่เข้าประเทศไงนะครับไปเวียดนามนะแล้วก็คนเวียดนามเนี่ยสารภาพนะว่าเขาทำงานกันหนักอืมเขาทำงานกันหนักเขาได้ค่านิยมทำงานแบบคนจีนมาด้วยนะฮะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดียังไงนะแต่เราพยายามจะพูดพูดเพื่อให้แบบมันนำพาไปสู่ในทางที่ดีนะถ้าเทียบกันเนี่ยเรายังทำงาน average แล้วกัน average เรายังทำงานน้อยกว่านะฮะพอเราทำงานน้อยกว่าเนี่ยการขับเคลื่อน the productivity มันก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยอาจจะต้องปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นใหม่นี่แหละขึ้นมานะผมก็พยายามทำให้ดูนะว่าทำทำงาน multitask เนี่ยมันมันก็ทำได้จริงนะไม่ได้ว่าทำไม่ได้นะทุกวันนี้ก็ทำอยู่เนี่ย multitask ฉะนั้นเวียดนามเป็นอะไรที่น่าจับตานะครับแล้วก็ สามสี่ ทุ่มหกโมงยังยังทำงานกันอยู่เลยนะฮะก็ของเราจบจบงานเนี่ยเราเราถามว่าเราจะไปกินไหนนะ <laughs> จะไปฉลองกันที่ไหนแต่ของเขาจบงานเสร็จเดี๋ยวจะไปต่อกันในออฟฟิศกันต่ออะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างจริงจังนะมันถ้าวัฒนธรรมเป็นอย่างนั้นน่ะองค์กรมันก็ productivity มันก็ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับฟิลิปปินส์เองก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งสังเกตไหมในข่าว ซี เอ็น บี ซี เนี่ยไม่มีไทยแลนด์เอ่อน่าจะเป็นโอกาสของโรงงานจีนนะเท่าที่ผมคุยเมื่อวานผมคุยกับซัพพลายเออร์แล้วก็คุยกับเพื่อนๆที่จีนอยู่ สองสาม คนนะเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะเมื่อวานก็มีการปรับทุกข์กันแล้วเขาก็ถามว่าเอ่อตรงหนานย่าจะมายั่งนะตรงหนานย่าในที่นี้ก็คือ Southeast Asia นั่นแหละเขาถามว่า Southeast Asia เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า Southeast Asia ปีนี้ผมมองว่าบวกนะผมมองว่าปีนี้เป็นปีทองของ Southeast Asia ในขณะที่ถ้าเป็นอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้ว่าไปดูสถานการณ์กันอีกทีนะแต่ว่าเนื่องจากของเราไม่ได้ขึ้นมาตลอดนะแล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มเข้าแล้วด้วยแล้วก็เป็นหลายๆเรื่องนะ Southeast Asia น่าจะเป็นปีทองปีนี้ได้นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจน่าจะพอกระเตื้องกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นการมาลงทุนเพิ่มนะครับของเหล่า manufacturing นะในที่นี้คือโรงงานถูกป่ะโรงงานจีนเขาในประเทศเนี่ยผมก็มีถามกลับไปนะ แล้วที่จีนเนี่ยตอนเนี้ยในมุมของเพื่อนผมมีอยู่หลาย sector เนาะเพื่อน sector ที่เป็นโรงงานผมก็ถามว่าแล้วโรงงานเป็นไงบ้าง ก็ส่ายหัวนะมันก็บอกว่าไม่ดีอะถ้าเป็นในจีนคือไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาค retail นะเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเป็นเป็นนั่นแหละที่จีนเขาเรียกหวังหงใช่ไหมเขาเป็นหวังหงอยู่นะฮะก็เขาถามว่าแล้วหวังหงเป็นไงนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าหวังหงก็ต้องปรับตัว เพราะว่าหวังหงเองตอนนี้ก็มีความคิดที่จะขายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการการขายของมันเริ่มเปลี่ยนไปนะเริ่มไลฟ์สดนะเซลล์การแข่งขันมันสูงขึ้น มันเกิดหวังหงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอินฟลูเอนเซอร์ในจีนขึ้นแบบมหาศาลแล้วโอ้โหมันแข่งกันชิบหายเลยนะเอาแบบง่ายๆ <laughs> แข่งกันชิบหายเลย มันก็เลยเหนื่อยนะในในมุมหวังหงนะเราจะเริ่มเห็นหวังหงหรือไออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยออกมาจากประเทศเยอะนะก็จะเริ่มส่งออกมายัง Southeast Asia เนี่ยเยอะเราเริ่มเห็นคนจีนมาไลฟ์ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละนะแล้วก็พูดไทยชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนี่ยมาเข้ามาเอ่อมาเข้ามาสู่แพลตฟอร์มนะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะพูดแบบนี้แล้วกันเราก็เราก็หยุดการแข่งขันของโลกไม่ได้นะสุดท้าย globalization ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ก็เริ่มแบ่งขั้วอำนาจกันเอาเป็นว่ามันสุดท้ายไอ้การแข่งขันเนี่ยมันก็หยุดกันไม่ได้แล้วมันก็จะลิงก์ข้ามกันไปข้ามมามาเราก็ได้แค่ต้องปรับตัวเราให้แข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็ไปตีพื้นที่กลับนั่นเองนะครับอืมปิดไปก็เท่านั้นแหละสุดท้ายมันก็รั่วเข้ามาอยู่ดีนะครับเราปรับที่ตัวเราให้ขยันขึ้นก็น่าจะดีอ่ะมาดูที่ไบเดนนะเมื่อวานมีการ nominate ชื่อคนดูแลนโยบายเศรษฐกิจคนใหม่นี่นะฮะคนเก่าหมดวาระนะครับปรากฏว่าชื่อที่ขึ้นมาเมื่อวานน่าสนใจมากไบเดนเสนอคนคุณเบอร์นาร์ดนะครับคุณเบอร์นาร์ดเรียลเบอร์นาร์ดคุณเรียลเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นรองประธานเฟดนะผมก็ตกใจอ้าวเป็นหนึ่งในเจ็ดคณะกรรมการที่เราคุยกันจำได้ไหมถ้าเรียลเบอร์นาร์ดตัดสินใจตกลงซึ่งน่าจะต้องตกลงเพราะว่าไม่งั้นไบเดนคงไม่เสนอหรอกนะครับเพิ่งเสนอนะครับเสนอชื่อไปเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองพอเสนอปั๊บเนี่ยให้มาดูอะไรครับเป็น New Director of uh, National Economics Council ก็คือคนดูเศรษฐกิจนั่นเองนะครับก็คือคนดูนโยบายเศรษฐกิจดีๆนี่เอง policy maker อะไรเนี่ยก็คือทีมเศรษฐกิจว่างั้นเถอะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจโดยที่คุณไบรอันดีนเนี่ยหมดวาระไปก็เอามาแทนไบรอันดีนนะครับเอ่อเรเวอร์นาร์ดเนี่ยถ้าจะมารับตำแหน่งนี้จะต้องลาออกจากตัว Vice President ของเอ่อของเฟดนะรองประธานเฟดแล้วก็เดี๋ยวมีน่าจะต้องฝั่งของเฟดก็จะต้องมีคนเสนอชื่อขึ้นมาคนใหม่ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ดึงมาจากไอ้สิบสอง คนนั่นแหละ สิบสอง คนจาก President เอ่อ Reserve นะ เอ่อ Reserve Bank อะดึงขึ้นมานะครับ อาจจะดึงแถวๆนั้นขึ้นมา เพราะตำแหน่งมันว่างไปหนึ่งตำแหน่งนะ แต่น่าสนใจครับว่าเดวนาจะเข้ามาดูตรงนี้เนี่ย ทีมไบเดนจะเป็นยังไงนะครับ หลายคนก็คาดการณ์ว่าก็คงทุกอย่างคงเหมือนเดิม เพราะว่าทีมเฟดกับทีมดูเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีแนวคิดใกล้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เงินเฟ้อต้องแก้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนหมวกแล้วนะ ฝั่งตอนตอนอยู่ที่เฟดเนี่ยมันมี mandate สองอันใช่ไหม maximum employment แล้วก็ maximum employment แล้วก็ตัวเงินเฟ้อใช่ไหมคุมสองเรื่อง ปรากฏว่าถ้ามาอยู่ฝั่งเนี้ยมันดูเรื่องเศรษฐกิจแล้วไง มันก็จะต้องดูเน้นไปทางไอ้ employment ไหมเน้นไปทางเศรษฐกิจต้องดีไหมเน้นไปทางนโยบายประชานิยมไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนเนี้ย ต้องบอกว่าถ้าดูตัวเลขการจ้างงานก็ต้องบอกเศรษฐกิจดีนะครับ แต่ถามว่าดีแล้วเนี่ยประชาชนพอใจไหม เหมือนจะไม่ค่อยพอใจนะเหมือนจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปดูตรงภาพลักษณ์ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ก็คนละโจทย์เลยนะพอเปลี่ยนหมวกปั๊บก็ต้องทำอีกโจทย์หนึ่งนะเดี๋ยวรอดูผลงานของเธออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ๋อโอเคเอ่อ
Speaking of one of those people that might be a little bit more
อันนี้ก็เป็น คำๆนะ ผมจะให้ดูการวิเคราะห์ของคุณ director จาก อี วาย แล้วกันนะครับ มาพูดเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็มีการท้าทายเล็กน้อยจากพิธีกรนะฮะว่า เฮ้ย คุณคิดว่าเงินเฟ้อจะลงเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังบางช่วงบางตอนแล้วกัน แล้วก็ปรากฏว่าพิธีกรเนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้แต่ว่าลงภายในปีปีปีนี้ลงไปเห็น สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ คุณพิธีกรนี่ก็แบบ โห สามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เวอร์ไปมั้ง ไม่น่าเป็นไปได้หรอก ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวเลย <laughs> ท้าทายกันกลางรายการก็ตลกเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็ก็ขำๆ ก็ไม่เห็นด้วยนะ ว่าจะลงไป สาม เปอร์เซ็นต์
optimistic about that inflation uh, picture moving forward. We want to bring in Greg Daco. He's E Y's chief economist here. Greg, just first of all, your big takeaway from this print, what should we be really taking away in terms of the implications for the Fed down the road?
อืมอี วาย Chief Economist นะ ครับ
I think the number one implication of today's C P I report is that we are going to be on a bumpy road. Uh, this disinflationary path is not going to be smooth.
เขาบอ กว่าเรากำลังอยู่ใน Bumpy Road นะถนนที่ ขรุขระ
There are going to be bumps along the way, uh, just like on the inflationary leg, there were bumps along the way. So yes, inflation was a little bit hotter than anticipated, but we're not seeing anything of concern in this report. There is still an indication that if you look at some of the core fundamentals in terms of inflation, we're still on this solid disinflationary path.
อืม อืม ก็ยัง มองว่าอยู่
And I wouldn't be surprised that before the end of the year, we'll be below two, uh, below three percent inflation,
ในขาลงนะ ไอตัวเงินเฟ้อ เนี่ย below three percent นะฮะ
uh, by the end of this year.
Below three percent by the end of this year. Is that, is that where your target just was?
Yes, I think the headline C P I is likely to be below three percent, and
<laughs> พิธีกร แบบว่า อะไรนะต่ำ กว่า สามเปอร์เซ็นต์
um, core C P I is going to be very close to that, but, uh, may also be below three percent by the end of this year.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่ม ท้าทายแล้ว
Okay, I see a bet coming.
A bet coming.
I don't think it's gonna get below three by the end of the year or even close to it. Shauna, what are the stakes? What, what are Greg and I betting?
Uh, let's do dinner. Dinner?
Greg, are you game for dinner? Over under is three by the end of twenty-three.
Dinner. เออตลกดีแล้วก็ท้าทายกันท้าทายไอ้แขกรับเชิญกันในกลางรายการนะอ่ะผมเห็นแล้วเราเล่นพนันกันดีกว่า <laughs> เฮ้ยเราทำอะไรกันดีแล้วถ้าใครแพ้ทำอะไรดีอ่ะอ่ะงั้นดินเนอร์แล้วกันจ่ายดินเนอร์ได้ดินเนอร์โอเคได้งั้นถ้าสิ้นปีนี้นะไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> คุณเอ่อไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ คุณคุณมาเลี้ยงผมเลยนะแต่ว่าถ้าถ้าต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมไปเลี้ยงคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะโอ้แต่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำมากนะเออก็ภาพบวกสุดๆเลยนะอันนี้คือ Chief Economist ของ อี วาย นะครับเดี๋ยวรอฟังเหตุผลนิดนึงว่าเขามองเพราะอะไรทำไมถึง คิดว่าต่ำกว่าสาม
I'm taking over.
We'll, we'll do that.
เปอร์เซ็นต์
We'll, we'll, we'll have dinner. Uh, I look forward to that,
I look
รับคำ
uh, especially on
forward to my
ท้านะ
this Valentine's Day.
steak.
This would be a great, uh, great thing to do.
I'm looking forward to that steak, buddy. So you talk about a bumpy road ahead.
รับคำท้า ครับ
Are we talking about a drop in the S and P? Are we talking about massive job losses?
อืม
Exactly what do you mean by a bumpy road ahead?
Well, I think on this C P I front, on the inflation front in general, uh, every month is not going to be a downward month.
อืม
We're going to see months where we see upward momentum in terms of energy prices, in terms of food prices, even in terms of some of the core components.
อืมอืม
We still have a, an environment in which shelter costs are rising very strongly. But if you look at the underlying details, even in today's report, half of the headline C P I print on a month-over-month basis was from energy. The other half was from shelter costs. These are not sticky factors.
อ่า
So I think that as we move forward and see further deceleration in consumer spending, that's gonna put downward pressure on inflation.
อ่า อืม
My
อ่ะสรุปง่ายๆเลยเขาบอกว่าทำไมเขาถึงมองกันไหมก็ทุกๆเดือนก็ลดลงลดลงลดลง inflation อ่ะอืมแล้วก็ภาพดีหมดนะถ้าเราไปดูที่ month over month นะที่แบบว่ามันเดือนต่อเดือนเนี่ยที่มันมีเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็คือเหตุผลเรื่อง shelter เรื่องของบ้านที่เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็พูดคล้ายๆคุณเจโรมอ่ะบอกว่าถ้าไปดูจริงๆไอ้ไอ้บ้านเนี่ยมันแก้ง่ายมากมันไม่ใช่ sticky reason เลยไอ้เด้งขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นการเด้งของไอ้ตัวที่แก้ง่ายไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันแน่นอนต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ยักกะพูดเรื่องของ services เหมือนคุณเจโรมนะคุณเจโรมจะพูดเรื่อง service นะว่ามันเอาลงยากนะในขณะที่คนนี้มองแบบบวกสุดๆเลยนะอันนี้สายแบบ สายพิราบมากเลยนะ
Fear right now is what the Fed has done in terms of focusing on extreme data dependence in an environment that is as volatile as what we're seeing, because it's subject to sudden pivots in market sentiment if the data flow does not match its forecast.
So, Greg, what does that mean just in terms of what we could potentially see? What do you think could be the fallout then from that?
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ามไปดูตรงนี้แล้ว กัน
Of C P I inflation that starts to decline, perhaps with accelerating momentum in the spring and into the summer, that's where you could start to see some
เนี่ย สปริงกับซัมเมอร์นะครับ
more rapid falling, more rapid cooling of inflation dynamics.
เพราะว่าพิธีกรถามว่าเมื่อไหร่จะลงแล้วกัน
And that's where, uh, you will be, uh, buying me a dinner before the end of the year.
มีบัฟกลับนะฮะ บอกว่า
There we go.
เออเพราะว่าผู้ชายถามว่าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมันจะลงเมื่อไหร่ ถ้าบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วจะเริ่มลงเมื่อไหร่ที่คุณพูดเนี่ย เดี๋ยวสปริงกับซัมเมอร์เนี่ยน่าจะเริ่มลงแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นต้นเหตุทำให้คุณเนี่ยต้องเลี้ยงข้าวผมอย่างแน่นอนนะ <laughs> Buy me a dinner <laughs> พิธีกรก็ขำๆนะ ไม่เป็นไรอ่ะก็หยิบมาให้ดูนะครับอ่ะไปดูสรุปตัวไอ้ตัว inflation เมื่อวานนิดนึงนะ จริงๆเราก็ดูกันแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะไปส่องนิดนึงนะครับ ตัวที่ขึ้นเยอะๆนะฮะ month over month นะครับ ก็จะเป็นไอเดือนต่อเดือนเนี่ย ก็จะมีเรื่องของพลังงานนะที่ที่ขึ้นหนักๆอยู่แถวๆนี้ที่เราคุยกันเนาะ แก๊สโซลีนเนี่ยกลับมาแล้วนะพลังงาน เนื่องจากเดือนที่แล้วมันลดฐานมันต่ำอะว่างั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเด้งกลับมามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผมคือตรงพลังงานตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคราวที่แล้วลงเยอะเกิน แต่ไอ้ที่มันน่าเป็นห่วงหน่อยก็ของผมก็น่าจะอยู่แถวๆข้างล่างนะไอ้ services เนี่ยมันก็ยังคงพุ่งขึ้นมาอย่างเอ่อพุ่งขึ้นอยู่อะนะก็ยังมากขึ้นอยู่ไม่ได้ว่าลดลงเลยนะครับ อย่างเช่น transportation service นะฮะแล้วก็มีตัวเอ่อ new vehicle อะไรก็ว่าไปนะครับ ไปดูไปดูคอลัมน์ขวาดีกว่า คอลัมน์ขวาคือ year over year นะฮะคือเทียบกับปีที่แล้ว สิ่งที่เป็นข่าวและ ซี เอ็น บี ซี ออกมาเล่นก็คือตัวบนนะ สิบจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นพาดหัวเลยนะ ผมก็มาส่อง สิบจุดหนึ่ง นี่คืออะไร อ๋อ food นะครับ food at home นะเพื่อนๆ ตลกมากเลยนะ ตอนเนี้ย Food at home คือเราทำอาหารกินเองที่บ้านเพื่อจะประหยัด แต่ปรากฏ Food at home เทียบกับปีที่แล้วคำว่า วาย โอ วาย มันคือเทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมวันเนี้ยเมื่อเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงนะ ปีที่แล้วคือของแพงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือคือเยอะมากนะครับ แล้วก็เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยก็สูงกว่าปีแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเอ่อยังไม่พอถ้าเราดู transportation ที่เราคุยกันเมื่อวานคือค่าขนส่งค่าคมนาคมสูงกว่าปีแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นโลกค่อนข้างจะเอ่อหนักนะฮะสำหรับในมุม วาย โอ วาย เนี่ยเราดูว่าเทียบแล้วปีแล้วต่อปีเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับเทียบกับปีที่แล้วนะลดราคามือสองครับลดลงฮวบฮาบประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นรถมือสองอเมริกาที่เราคุยกันเนาะก่อนหน้านี้นะว่าโอ้โห แพงมากเลยนะ ขายแพงมากเลย ใครเอารถไปล้างนะครับ เดี๋ยวพอตอนไปรับรถนะ มันจะมีไอ้สติกเกอร์แปะอยู่ตรงพวงมาลัยนะ เขียนว่าสนใจขายติดต่อนะ อันนี้ที่อเมริกาเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนผมบอกนะ ไปล้างทีไรนะ ได้ไอ้สติกเกอร์นี้แปะมาทุกทีนะ ที่หน้าพวงมาลัยนะ สนใจขายแล้วก็ติดต่อแล้วก็ให้เบอร์มานะครับ บอกแล้ว แล้วขายไหมบอกไม่ขายนะ ไม่รู้จะเอาอะไรใช้นะ ถ้าขายไป อ่า เป็นอย่างนั้นไป แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นตรงนั้นแล้วนะ ทุกอย่างตอนนี้เริ่มลดลง ลบ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค นี่ครับ พาดหัวข่าวที่บอกนะฮะ ราคา
January's C P I report is giving consumers an inside look at where prices remain high.
เพิ่ม สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็
Brooke DiPalma is here to break down what type of groceries may still give you
ผมอยาก จะไม่ต้องไปฟังมาหรอกแต่ผมสรุปให้ฟังแล้วกัน
point two percent year over uh, month over month, that is, as well as, um, well, if we're taking a closer look
เดี๋ยวนะ ทำไม มันเบลอจัง โอเค
here, year over year, let's go with that.
เราเห็นนะ ฮะว่าซีเรียล
Cereal alone up
ซีเรียลขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครัวซอง โอ้โห มีครบทุกอย่างเลยนะ ตลกดีนะ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นมขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไอ้ที่อยากให้ดูชาร์ตเนี่ยตลกอย่างหนึ่งก็คือว่ากินข้าวในบ้านกับกินข้าวนอกบ้านเว้ย <laughs> มันโอเวอร์มันนะ กินข้าวในบ้านเนี่ยสูงขึ้นมากกว่ากินข้าวนอกบ้าน เอางี้ดีกว่านะ เงินเฟ้อแล้วกันอะ เงินเฟ้อหมายถึงว่าไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยเฟ้อขึ้นสักเท่าไหร่แล้ว แต่กินข้าวในบ้านเนี่ย เอ่อ food at home เนี่ย <laughs> คือเหมือนจะขึ้นหนักกว่านะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยตลกตลกหยิบมาให้ดูแล้วกัน